โอเคตอนนี้ก็กำลังแปลงไฟล์อยู่ครับก็มาเล่นต่อเลยครับ โอเคครับเจอเทรนเนอร์ มา ใครเนี่ย เอาอีกแล้วไอ้ชาย ชายเอ้ยชายเอ้ย ตัวไหนโอ้โหชายเอ้ยชาย เอานี่แล้วกัน มาบาเร็วต้องเจอกับบาเร็ว มาตีกันเข้ากันหนึ่งชิบหายจะสู้กันยังไงวะเนี่ยเฮ้ยต้น โอ้โห สองตัวนี้มันอึดอยู่แล้วเปล่าวะ โอ้ยกำ ต้องฝากความหวังไว้ที่เมชาแล้วครับผม สวิตช์เอ็น โอเค ใช้เป็นนี่แล้วกัน มันแบบเร่งเขาเร่งความเร็วแล้วก็แบบ จะเล็กไปเรื่อยๆเลยนะ เฮ้ยแล้วค้างทำไมวะน่ะ โอเค มาลุกเลือด กดรัวๆเลยนะครับผม โอ้มิดว่ะเฮ้ย ก็ขอโทษนะครับสำหรับใครที่รำคาญเสียงการกดคีย์บอร์ดของผมนะก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม มันช้าจริงๆนะครับผม ถึงแม้จะเห็นลื่นๆอย่างนี้ก็เถอะแต่ในเกมแม่ง โปเกมอนก็เป็นอย่างนี้นะผมจะเป็นบล็อกภาพที่แม่ง กดแบบ ทำให้มันเร่งขึ้นได้นะผม สแกนติด ทำได้เลื่อนอีก ก็ใกล้แดงแล้วนะครับผม ส่วนภาคนี้สำหรับใครต้องการวิธีโหลดนะครับก็เดี๋ยวผมขอแคสให้เกมมันจบก่อนละกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูวิธีการ โหลดเกมนี้กันนะครับผมเพราะถ้าเกิดผมเนี่ย เล่นเกมจบปุ๊บเนี่ยจะทำให้ผมนี่สามารถโหลด ทำให้ผมสามารถสอนท่านผู้ชมโหลดในภาค ที่เขาทำอาจจะทำได้สมบูรณ์แล้วก็ได้เพราะว่าภาคโปเกมอนภาคนี้เพิ่งทำได้แค่เบต้า รู้สึกเวอร์ชันของผมจะเป็น4 จุดมั้งนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคครับประมาณนั้นนะผมถ้าเกิดผมแค่จะจบเนี่ยเขาอาจจะทำ แบบตัวเต็มมาแล้วก็ได้นะครับผม เราไม่เปลี่ยนครับเปลี่ยนทำไมครับ แล้วจะโอ้โห ไม่สงสารมันเลยครับอ้าว อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหมิดว่ะมันคือท่าอะไรครับต้องลอง กันมิดเลย งั้นใส่ซีดไปก่อนครับ โอเค โอเคครับท่านผู้ชมอาจจะเห็น หน้าจออันทุเรศของผมนะผม นี่โอเค คือผมขออัพคลิปก่อนนะครับผม อ้าวเมื่อกี้ไม่ติดนะผมขออัพคลิปแป๊บหนึ่งนะครับผมแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ท่านผู้ชมจะรำคาญนะครับผม อ้าวโหใช้ท่าซ้ำไอ้หำ ปะโถนะครับผมไม่เป็นไรเอาใหม่ มา ต้องลองท่าใหม่ให้ได้ครับ นะ โอเคครับ เยี่ยม โอเคครับมา เฮ้ย อ๋อเป็นท่านี้ครับเฮ้ยค่อนข้างตีแรงนะ ถ้ามาจากเมื่อกี้ที่ผม ดูนะผม โอเคครับ ท่าเดิมนี่แหละเทพสุด มา แต่มีแค่ใช้ได้แค่15 ครั้งนะผม มาใช้กับธาตุหินไม่เปลืองมากครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอพักครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว